สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกัน EP 2 ยังคงอยู่ที่จังหวัดน่าน ด้วยวิถีชีวิตและก็วิถีชาวบ้านค่ะทำให้ทุกเส้นทางที่เราเดินทางไป มีแต่รอยยิ้มและความประทับใจ แล้ววันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ดอยเสมอดาวแล้วก็ดอยผาชู้ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ซึ่งหน้าหนาวในเดือนมกราคมค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนค่ะ ที่สถานที่แห่งนี้ยังคงได้รับความนิยมกันอยู่นะคะ ดังนั้นการมาเที่ยวแบบ walk in เราจำเป็นต้องมีแผน 1 แล้วก็แผน 2 สำรองอยู่เสมอค่ะ
อ๋อแล้วไปนู่นก่อนดีกว่าไปกางเต็นท์ก่อนไป โอเค ขอบคุณค่ะ
ว่าแล้วเราเลยตัดสินใจไปกางเต็นท์กันก่อนที่ดอยผาชู้ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากดอยเสมอดาวนะคะ เพื่อความชัวร์ค่ะ ระหว่างทางที่จะไปดอยผาชู้ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์วางอยู่เรียงรายเลยล่ะค่ะ
วัดอุณหภูมิทุกคนเลยค่ะ ทั้งหมด 110 บาท ค่ะ ค่ารถยนต์ 10 บาท นอนค่ะ
เมื่อเราผ่านด่านคัดกรองเสียค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทุกคนก็ได้ไปต่อค่ะ ถึงแล้ว ถึงแม้ว่าดอยผาชูจะไม่กว้างขวางเหมือนดอยเสมอดาว แต่ที่นี่ก็ถือว่ามีความเงียบสงบ และสามารถชื่นชมธรรมชาติได้ไม่แพ้ดอยเสมอดาวเลยนะคะ
เราเลือกได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ
หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานก็จะพาเรามาเลือกเต็นท์นอนที่จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ และนี่ก็คือทำเลทองของเราค่ะ เยี่ยมมาก สำหรับใครที่เช่าเต็นท์ของอุทยานนะคะ ภายในเต็นท์ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องนอนจัดเตรียมไว้ให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่รองนอน เป็นหมอน เป็นถุงนอน แต่แนะนำให้เตรียมเครื่องกันหนาวส่วนตัวมาด้วยดีที่สุดนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆ หลังนี้นอนได้ 2-3 คนค่ะ แต่ก็สามารถนำเต็นท์ส่วนตัวมาเองได้นะคะ ซึ่งก็เสียค่าธรรมเนียมหัวละ 30 บาทค่ะ อย่างครอบครัวนี้นะคะ เขานำเต็นท์ส่วนตัวมากางเอง ดูเล็กๆแบบนี้ อุปกรณ์เครื่องกันหนาวพร้อม ทุกคน เห็นที่ไกลลิบลิ่วนั่นไหมคะ นั่นคือเสาธงที่ยาวที่สุดเลยนะ เขาว่ากันว่ายาวแบบที่ต้องร้องเพลงชาติ 12 รอบ จึงจะชักธงถึงยอดเสา นอกจากจะมีสายธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ ที่นี่ก็มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมรักสามเศร้า ซึ่งก็เป็นที่มาของดอยผาชูนั่นเองค่ะ เมื่อเราจัดการเรื่องเต็นท์ที่ดอยผาชูเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กลับมาที่ดอยเสมอดาวอีกครั้งหนึ่ง ส่วนค่าธรรมเนียมเราไม่ต้องเสียค่าเข้าแล้วนะคะ นี่คือท้องฟ้าที่ดอยเสมอดาวค่ะ ตามมาดูบรรยากาศกันค่ะ ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะคุณผู้ชม ตามมาดูใกล้ๆกันค่ะ สวยมาก ด้านล่างเราจะเห็นแม่น้ำน่านนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นดอยผาชูที่เราไปกางเต็นท์กันมาเมื่อกี้นี้นะคะ จุดเด่นของดอยเสมอดาวนอกจากธรรมชาติสวยๆที่รายล้อมไปด้วยภูเขา ป่าไม้เขียวขจีแล้วก็อากาศบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าชื่อดอยเสมอดาว กลางคืนดูดาว เช้าดูหมอก ดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกได้อย่างชัดเจนมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนคะ จุดนี้เราเรียกว่าผาหัวสิงค่ะ จะเป็นหน้าผาที่มีลักษณะคล้ายกับสิงโตนอนหมอบ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ขออนุญาตไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปเก็บรูปสวยๆกันก่อนนะคะ เราดื่มด่ำบรรยากาศที่ดอยเสมอดาวอย่างจุใจ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นอนที่นี่
หลังจากที่เราแวะไปดูบรรยากาศที่ดอยเสมอดาวแล้ว เราก็กลับมาที่ผาชูค่ะ
มาแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เราจะมาดูว่าจะมีหมอกมากน้อยขนาดไหนนะคะ ส่วนดวงอาทิตย์เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะขึ้นเวลาประมาณ 6:45 น.
ทุกคนเราเห็นพระจันทร์สีส้มดวงดาวอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ แต่มือถือของเราไม่สามารถเก็บภาพได้เสียดายมากๆ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ แม่คะเนิ้งวาดอะไรอะ วาดดวงดาวเหรอ เราตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะรอชมดวงอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ทะเลหมอกในตอนเช้าของที่นี่ค่ะ
เราจะตามไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ เขาบอกว่าจะขึ้นเวลาประมาณ 6:45 น.ค่ะ
ทุกคนคะ
ดวงอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยล่ะค่ะ
แดดก็จะไล่มาเรื่อยๆแล้วค่ะพระอาทิตย์ขึ้นมาสูงๆเลย เป็นทะเลหมอกเลยไง มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆใช่ปะ มันก็ปกคลุมตรงนี้เลย ถือว่าโอเคเนาะ
ตรงนี้เป็นหย่อมเลย
เป็นหย่อมเลยอะตรงนั้น นี่เวลาเท่าไหร่อะ
7 โมงแล้วมั้ง
7 โมงได้แล้วค่ะเราจะนั่งเฝ้าทะเลหมอกกันค่ะพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วแต่ว่าพระจันทร์นี่ยังอยู่เลยใช่ปะ ค่ะจะขึ้นเยอะมากที่สุดก็ประมาณช่วงสายๆเลยค่ะ
ถือว่าวันนี้ไม่ผิดหวังเลย
ก่อนกลับเราก็ถ่ายรูปกันรัวๆเลยล่ะค่ะ สัญญาว่าหน้าหนาวปีหน้าเราจะกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้ง บ๊ายบายดอยผาชู้ดอยเสมอดาว
อย่าลืมกด subscribe เราด้วยนะคะ